Picture. Cannot. ได้แล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ อันนั้นเด้อจ้ะ อยู่นี่เก็บผัก อันนี้คือเจดีย์ทรายจ้ะ ทำไมไม่ใส่ล่ะ ไม่ใส่ ย่าใส่นะ เป็นเจดีย์ทรายจ้ะ นี่เป็นเจดีย์ทรายเด้อจ้ะ สวยสวย เจดีย์ทรายที่ชาวบ้านมาก่อ มายืนเข้ากล้องด้วย เอาเจดีย์ทรายด้วย ญาติ
เรียง เรียง เรียง
เจดีย์ทรายจะอยู่ที่
เว้นอ่านว่าโสดนะ
เออ เป็นกอ ปุ่น เซมเซม จริง เป็นภูสิงห์ อันนั้นเฮ็ดเป็น เป็นเจดีย์ทรายจ้ะ ชาวบ้านเพิ่นไก่มาก่อ นี่แหละจ้ะ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ เป็นรูปไดโนเสาร์ก่อเป็นเจดีย์ทรายเพื่อจะเป็นประเพณีสงกรานต์จ้ะ อันนี้คือประเพณีสงกรานต์อยู่ภูสิงห์ จังหวัดสหัสขันธ์เด้อจ้ะ นี่เขาสิมาเที่ยวจ้ะ ต้นดอกรักประดับประดาไปทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ สดสวยงดงามมากๆ เอาขึ้นไปรถอันนั้นเนาะ เออ ขึ้นไปรถ อันนี้เป็น elephant เออ เป็นช้าง เป็นช้าง ไป โอ้ เจดีย์ทราย เพิ่นเอิ้นเจดีย์ทรายจ้ะ โอ้ย สวยงามมากๆ จ้ะ แล้วเราขึ้นไปข้างบนภูสิงห์ เป็นเจดีย์ทรายของประเพณีของไทยจ้ะ เวลาสงกรานต์ สงกรานต์เพิ่นก็สิมีการก่อพระเจดีย์ทรายนี่ สดสวยงดงามจังซี่ล่ะจ้ะ นี่ โอ้โห สุดยอดมากๆ นี่เพิ่นก็เปิดน้ำเพื่อจะให้เราได้เล่นสงกรานต์ละจ้ะ เปิดน้ำเพื่อจะให้เราได้เล่นสงกรานต์ ตอนนี้ฝนสิตกแล้วจ้ะ ฮะ มันฮ้อน กล้องถ่ายยังบ่ทันได้ กล้องเจ้าของก็ถ่ายเนี่ย ภูสิงห์ เพิ่นเปิดไฟอยู่ข้างบน มาเฮาขี่รถขึ้นไป โอ้แดง นี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็คือทางขึ้นไปภูสิงห์นะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปภูสิงห์จ้ะ ไปรถอันนี้ ไป นี่ไปรถ รถอันนี้ขึ้นยามใดจ้ะ